ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาตัดไม้กระถินอีกแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไม้อยู่ริมคลองนะครับ น่าจะเป็นโพรงนะจะเอาทำไอ้ลูกขั้นบันไดนะครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็ถางโคนเสร็จแล้วนะครับ นี่มาลุ้นนะครับว่าจะเป็นโพรงหรือเปล่านะครับ โอ้สายไฟดีหรือไม่อะ
แรงแรงเลยแรง มาเลย
นี่ครับมาลุ้นอีกทีว่าเป็นโพรงหรือเปล่านะครับ นี่ครับเจอโพรง
เดี๋ยว จะก้อนว่าตรงนี้ ก็ต้องแบกหลาลงไปดูกลวง กลวงมันจะถุงแล้ว เล่ตรงนี้เลย แรงหมด
ครับตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับเฉพาะโต๊ะก็ 15,000 บาทนะครับไม่ได้รวมค่าจัดส่งนะครับ โต๊ะก็จะมีโมเล่14 นิ้วนะครับมีลูกกลิ้งหัวท้ายมีชุดเพลาชุดฉากสายพาน2เส้นที่สำหรับติดตั้งเครื่องนะครับกุญแจสำหรับไว้คันน็อตนะครับมีครบขาดแต่ใบวงเดือนกับเครื่องครับผม ค่าส่งภาคอีสาน 2,140 นะครับภาคเหนือ 2,250 ภาคตะวันออก 1,980 ภาคกลาง 1,870 นะครับภาคใต้ก็ ถ้า3จังหวัดก็ 1,350 นะครับ โอ้โห จะลงไปในคลอง <laughs> อีกคาดแล้ว โอ้นี่แกโทรมาตรงนู้น
ย่อปีแล้วป่ะ
มันอย่างติดอยู่อีก
ครับผมครับ
เรื่อยบ้านหน้าปะครับ
อะไรนะครับ
เป็นเรื่อยปะครับนี่
ใช่ครับผมเดี๋ยวพี่ทักไลน์เข้ามาเลยเพราะว่าผมกำลังผ่าไม้อยู่นะครับผมเบอร์นี้เป็น ID ไลน์นะมันไม่ได้ยินนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยตอบ ครับเดี๋ยวผมค่อยตอบไปนะครับผมเดี๋ยวทักไลน์เข้ามาได้ครับผม มันไม่ได้ยินครับผมทำงานอยู่
มานี่เพื่อดึงมา ไปนู่นไปตัดเด็กเรา
มาปล่อยไหมไม้ไปติดเดียว
โอ้ย
ระวังตัวบนนั่น นั่น
แค่ลูกนอนได้นักครับ
กิ้งไหมเลย กิ้งกับหมายปล่อยมันกัดกัน
มันไปถึงตอนนี้
อยู่วันแล้วนะ อยู่วันหลายปีแล้ว
ลง เพื่อนเสียงไหม อันข้างหลัง
มาแล้วดูดเลย อ๋ออันเราบอกติดกับที่นั่นนะตอนนึงนู้นจองอยู่นู้น ที่จริงรูดเร็วนี่ติดอยู่เอออันเราจองอยู่นู้นกัดอยู่ ก้าวไปก่อนท่านนู้นก่อนนะเบอร์นี้ยุบลง
นั่นไอ้นั่นพึ่งกันเลย
อันนี้ก็จะทำขั้นบันไดนะ นี่ครับท่อนนี้ก็จะได้อยู่4แผ่นนะครับ อันนี้อาจจะหนาไม่เท่ากันนะครับ แต่เราจะไปแต่งด้วยโต๊ะวงเดือนอีกทีหนึ่งนะครับ ลวดลายนี่สวยนะ นี่นะครับใครจะเอาไปทำโต๊ะทำอะไรเนี่ยสวยนะครับ
ได้ด้วย
นี่นะครับสวยหามากนะครับผม ลงชะเล็กนะครับเอาไปแห้งแล้วลงชะเล็ก หนักนะครับ นี่อาจจะเอาไปทำขั้นบันไดนะครับ ลวดลายนี่สวยเลย
แน่นๆเลยเหรียญ
อันนี้ก็ผ่าซอยมือนะครับทำขั้นบันได
เอาผ่ามันได้
อันนี้ก็จะผ่าทำแผ่นไม้กระดานนะครับ
แต่ก็ได้หนึ่งถึงสามตัว ได้อยู่แล้วตัวหนึ่งถึงสาม
ไม่ได้
ไม่ได้
ตารางบังไปเลยแล้วก็
มันไม่ต่ำกัด
ตีหน้าหกนะครับทำไม้กระดาน
กดปลานี่กดปลานี่กดอยากรู้
ตังมันนิ่งอะมันรุนใช่ไหม ห้ามเดินไปนี่ ไม่ต้องไล่โดน
รุนเกิน
ตอนนักกับตอนเบากู ถ้ามึงตั้งให้มันนั่งกูรุนรุนกันได้
รุนไปยกตรงนู้นเทียกันแล้วเดี๋ยว
เอาแต่รุนไปไม่ตึง
โอ้โหวิ่งเลย
เดี๋ยว
ลิงตะลิงชันนะครับ
บอกว่าอย่ามาเอาหน้าแกงเดี๋ยว จบหน้าแกง ที่สี่บาทเดี๋ยวนี้ ลำบากนี่ไงเนี่ยบุดจริงนี่
ขาแบกห้ามกันนะ ต้องขนไปไกลนะครับแบกไปไกล
คอยย้ายไปบอกผิดผ้าก็ได้ผิดผ้าโทรไป แต่ว่าละ
นี่ครับแบก
ถ้าคือแหนมันไม่เอา มันนักไปไม้ถือไม้หรือว่าไม้
ขึ้นรถอยู่ตรงนี้มาเลย
จบนะ
ไป จากที่นี่
นักตายมาแต่ตัดไม่ตนโคนนั้นอย่างช่วยแต่ถ้าตนโคนนั้นนะ
ไอ้บังลงแกมาลงไอ้แกนะ แต่ว่าใกล้
ต้องลงมันนุ่นบ้าพอดี
<laughs>
เราไม่ใกล้กันเลยมันตีกันเลยวะ
แข็งแรงอะแข็งแรง ตอนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะแบกอีกตรงนี้จุดนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะไปไว้ที่ตั้งโต๊ะวงเดือนไว้นะ เพราะว่ารถมันเข้าไม่ถึง ถ้าเราหามโต๊ะนี่มันไกลนะครับ ไว้อยู่ในป่าปาล์มนะครับ <laughs> ชิ้นนี้หนักนะต้องสองคนนะครับ ระวังระวังระวังลื่นนั่นแต่เคยอุกเหยียบรากไม้
ผม ชุดโลก มาล่างไงหลัดอยู่
ฟังเสียง หนัก
น่าเรารุ่นยังไง
นี่นะครับ แบกกันไกลเลย <laughs> หลายๆเที่ยวไม่ไหวแล้วนี่ เอารถมาช่วยนะครับ <laughs> หลายเที่ยวไม่รอดแล้วครับต้องใช้ตัวช่วย ว่าหลายเที่ยวถึงไม่รอดแล้วต้องใช้ตัวช่วยอะ อู้ นี่นะครับต้องมาไว้ป่าปามนะครับ หนักนะครับไม้กระถินนะครับก็ติดตั้งโต๊ะวงเดือนเสร็จแล้วนะครับผม ไม้น้อยนะครับอันนี้ไม้น้อย ก็จะทำไม้แผ่นกระดานนะครับ สำหรับใช้ปูนะครับ ทักไลน์เข้ามาเลยครับผมเพราะว่าผมทำงานอยู่นะครับไม่ได้ยินเสียงนะครับทักไลน์ เบอร์นี้เป็น ID ไลน์นะ
ได้ไหม นี่นะ
นี่ครับมันไม่ได้ไซส์ได้ขนาดก็ ลดทำไปเรื่อยนะครับ ก็จะตั้งหน้า3ไว้ จากหน้า5ไม่ได้หน้า6ไม่ได้ก็ไปตาม เนื้อไม้นะครับ นี่ครับตั้งความกว้างไว้ที่หน้า6 6 นิ้วนะครับ แต่งหน้าให้เสมอนิดนึงนะครับ ไม้ออกมาจะได้เข้าฉากนะครับ เราตาหัวไหม เทียบเทียบพุงอีกได้ อันนี้ไม้เราผ่ามาได้รูปได้ทรงแล้วนะครับ ก็แต่งให้เสมอหนึ่ง นะครับ ถ้า ที่ผ่าซีกมาก็ เกลี่ยข้างออกนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขึ้นรูปได้นะครับ
มันควันลบไม้วัด ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ID ไลน์นะครับ ออเดอร์โต๊ะ คือไม่ได้กิจกรรมพอผมทำมาเราใช้คนมาใส่ด้วยนะครับ
อันนี้ได้หน้า5นะครับ หน้า6ไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีกไม้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ให้ห่างไว้นะครับ ฝั่งนู้นให้ชิดนะครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับผม ไม้น้อยนะครับเขาเอาไปทำเตียงนะครับผม นี่ เดี๋ยวก็จะมาคิดนะครับว่าทั้งหมดจะได้กี่นิ้วนะครับผม ทั้งหมดได้312นิ้วนะครับผม นี่ครับไม้กระถินเล็กๆนะครับผมอันนี้ไม้ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม้ฟรีนะครับ ก็ได้ไม้นิ้ว16นะครับ12แผ่นแล้วก็หน้า5 3แผ่นนะครับ นี่ครับผมใครที่สนใจโต๊ะวงเดือนนะครับก็ทักไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ID Line 0936047859นะครับผม ดูเครดิตการซื้อขายได้ที่เพจเอกบ้านนานะครับผม แล้วก็ใครที่ดูในเพจนะครับอยากจะดูคลิปเต็มนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube ตัดไม้บ้านนา channel นะครับผมนี่ครับตามที่เสื้อนี่นะครับผม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เดี๋ยว ต้องให้ตั้งเรื่อง